ในท้องทะเลอันมืดมิดของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ยุคที่เรือรบล่องหนสุดล้ำ และเรือพิฆาตทันสมัยยังไม่ถือกำเนิด มีหนึ่งตำนานที่ถูกกล่าวขาน เรือที่ถือกำเนิดจากสองแผ่นดิน หล่อหลอมด้วยประวัติศาสตร์ และได้รับการขนานนามว่าเป็นสัญลักษณ์ใส่เรือหลวงพระร่วง HTMS Phra Ruang และเธอไม่ใช่เรือธรรมดา เธอคือนักรบแห่งทะเลลำแรกของประเทศไทย ขอต้อนรับทุกท่านสู่ Auto Studio ถ้าคุณรักในประวัติศาสตร์ทหาร เทคโนโลยี และความยิ่งใหญ่ของราชนาวีไทย อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ และคอมเมนต์ว่า รักราชนาวีไทย ถ้าคุณภูมิใจในกองทัพเรือของไทยเรา เพื่อเข้าใจถึงความสำคัญของเรือหลวงพระร่วง เราต้องย้อนกลับไปยังช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ยุคที่ประเทศสยามยังอยู่ท่ามกลางพายุการเมืองโลก และความเป็นพานโย อาณาจักรใหญ่ต่างเสริมแสนยานุภาพด้วยเรือรบ เรือปืน และเรือพิฆาต และสยามก็ไม่อาจยืนเฉย เรือหลวงพระร่วงเริ่มต้นชีวิตของเธอไม่ได้ใต้ธงไต แต่ถือกำเนิดที่อู่ต่อเรือในสหราชอาณาจักร เธอคือเรือพาดจากชั้นอาลีอาสของราชนาวีอังกฤษ ชื่อเดิมคือ HMS Arabian ถูกสร้างขึ้นในช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง โครงสร้างเพรียวบาง ความเร็วสูง และอาวุธทรงพลังทำให้เธอเป็นเรือรบระดับแนวหน้า แต่โชคชะตากลับนำพาให้เธอมาเริ่มชีวิตใหม่ในดินแดนตะวันออก ในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม สอบสองสิบพันสาม สองสัมพันธ์ที่กอสันหาร รัฐบาลสยามได้ตัดสินใจซื้อเรือลำนี้เพื่อกระดับศักยภาพทยาของทะเลของชาติดี ไม่ใช่เพียงการซื้อขาย แต่คือคำประกาศว่าสยามจะไม่ยอมอ่อนแอ และจะมีเรือของตนเพื่อปกป้องน่านน้ำแห่งแผ่นดินเฮเมสอาราเดียน จึงถูกเปลี่ยนชื่อเปีย เรือหลวงพระร่วตามพระนามของกษัตริย์โบราณผู้กษัตริย์ศรีเด่นนามที่สื่อถึงพลังแห่งราชอาณาจักรไทย เธอยาวกว่ายองห้าสิบสิบเพนสิบสิบฟุต ติดตั้งปืนขนาดสี่นิ้วสามกระบอก ท่อตอร์ปิดา และมีความเร็วสูงสุดถึง สามสิบหก นอต เรือหลวงพระร่วงกลายเป็นเรือที่เร็วที่สุด และทันสมัยที่สุดในกองทัพเรือไทยเวลานั้น แต่เรือลำนี้มีความหมายมากกว่าเหล็ก และอาวุธ เธอคือสัญลักษณ์แห่งความมุ่งมั่นของไทย เธอล่องลอยในอ่าวไทย ลาดตอกเซเรตามตามแนวชายฝั่ง และฝึกอบรมนายทหารเรือรุ่นใหม่มานับไม่ถ้วน ลองจินตนาการภาพภาพ เธอลอยผ่านสายหมอก ยามรุ่งสางที่ปากแม่น้ำเจ้าพระยานีบา ลูกเรือในชุดขาวสะอาด เต็มเปี่ยมด้วยความภาคภูมิใจ ขณะยืนอยู่บนดาดฟ้า ความเคลื่อนไหวทุกอย่างบนเรือ คือการประกาศว่าไทยพร้อมแล้ว เธอไม่ได้เป็นแค่เรือ แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งเกียรติยศของชาติอะแม้ในยุคต่อมาจะมีเรือรบใหม่ๆ ทันสมัยขึ้นเข้าประจำการ เรือหลวงพระร่วงก็ยังคงยืนหยัดราวแม่ทัพผู้เปี่ยมประสบการณ์ เธอเป็นทั้งโรงเรียนลอยน้ำ และมรดกทางประวัติศาสตร์ของราชนาวีไทย เรือที่สร้างนายทหารไทยผู้กล้าให้ก้าวสู่อนาคต หลังม่านของปืนใหญ่และเครื่องยนต์ ยังมีเรื่องเล่ามากมายเรื่องของการฝึกซ้อมท่ามกลางฝนมรสุม เรื่องของการต้อนรับรับเรือต่างชาติอย่างสง่างาม และเรื่องของเสียงหวูดตอนเที่ยงสา วูดเรอร์สแนมพร้อมเสียงหวูดตอนเที่ยงคืนที่เตรียมพร้อมออกเรือเพื่อภารกิจจับ เพื่อปกป้องสิ่งที่มีค่าที่สุด อธิปไตยของชาติ เธอไม่ได้เป็นแค่เรือรบ แต่คือห้องเรียนลอยน้ำที่ปลุกปั้นผู้นำกองทัพเรือหลายต่อหลายรุ่น หล่อหลอมด้วยวินัยความกล้าหาญและจิตวิญญาณของนักรบทะเล ไม่ว่าเธอจะทอดสมอในท่าเรือต่างประเทศในทางราชนาวีไทยที่โบกสะบัดอย่างทรงเกียรติเสา จนเสาก็ทำให้สายตาทั่วโลกจับจ้อง เธอคือความภาคภูมิใจที่ลอยอยู่เหนือคลื่น ทั้งนักท่องเที่ยว เจ้าหน้าที่การทูตทหาร ต่างเดินชมบนดาดฟ้าเธอด้วยความทึ่งแม้เวลาจะพาโลก เข้าสู่ยุคของขีปนาวุธนำวิถี ระบบเรดาร์อัจฉริยะ และเทคโนโลยีไร้คนขับ เรือหลวงพระร่วงก็ไม่ได้ถูกลืม ตรงกันข้าม เธอคือบทเรียนแห่งอดีต ที่ยังถูกบอกเล่าจนถึงวันนี้ โรงเรียนนายเรือทุกแห่งของไทยยังคงกล่าวถึงชื่อของเธอด้วยความเคารพ เรือหลวงพระร่วงไม่ใช่แค่ส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ แต่เป็นแรงบันดาลใจให้กับรุ่นต่อรุ่น เหล่านายทหารเกษียณ ยังคงจดจำเสียงแตร เสียงเครื่องยนต์ และบรรยากาศบนเรืออย่างไม่มีวันลืม เพราะทุกคนรู้ว่าพวกเขาไม่ได้อยู่บนแค่ เรือรบ แต่บนสัญลักษณ์ของ ยุคทองแห่งการเริ่มต้น วันนี้ แม้เรือรบใหม่ๆของไทยจะล้ำหน้าด้วยเทคโนโลยีระดับโลก แต่ไม่มีใครลืมว่าการเดินทางเริ่มต้นจากเรือลำนี้ เธอคือเสาหลักแห่งการเปลี่ยนแปลงทางทหารของไทย คือผู้เบิกทางให้กับราชนาวีไทย ที่ยิ่งใหญ่ในปัจจุบันนาง โมเดลจำลองของเรือหลวงพระร่วงยังคงตั้งอยู่ตามพิพิธภัณฑ์ สำนักงาน และโรงเรียน ทุกรายละเอียดของเธอเป็นเครื่องเตือนใจว่าเรามาไกลแค่ไหน ทุกครั้งที่เรือฟริเกตทันสมัยของไทยแลนด์ผ่านเกลียวคลื่นอย่างสง่างาม โปรดจดจำไว้ว่ามีเรือพิฆาตลำหนึ่งที่เคยเปิดเส้นทางนี้ไว้